สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูผักบุ้งกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ค่ะนะคะ เมื่อเพศชายและเพศหญิงนะคะ มีกิจกรรมทางเพศร่วมกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดการตั้งครรภ์ได้นะคะ เมื่ออสุจิจากเพศชายนะคะ เข้าผสมรวมกันกับไข่นะคะ เซลล์ไข่ของเพศหญิงเนาะทีนี้คำว่าไม่พึงประสงค์คืออะไรคะก็คือ การเกิดการตั้งครรภ์โดยที่ยังไม่พร้อมยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะมีลูกนั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้างเนาะก็คือ1เลยค่ะไม่ได้วางแผนไว้นะคะว่าจะมีลูก2ค่ะ รักสนุกแต่ว่าไม่ป้องกันนะคะ การป้องกันที่มีประสิทธิภาพที่สุดณตอนนี้นะคะ ก็คือการใส่ถุงยางอนามัยนะคะ โดยที่เพศที่สามารถที่จะให้ความร่วมมือได้ง่ายที่สุดก็คือเพศชายนะคะ ใส่ถุงยางอนามัยนอกจากป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์แล้วนะคะ ยังป้องกันการติดโรคทางเพศสัมพันธ์ที่ร้ายแรงต่างๆ ได้ตั้งหลายโรคเลยนะคะนักเรียน พฤติกรรมเสี่ยงนะคะที่นำไปสู่การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ก็เช่น การเปิดโอกาสนะคะให้เพศตรงข้ามเนี่ยเขาสามารถมาล่วงเกินได้นะคะ พูดคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับทางเพศเยอะเกินไปเนาะอย่างที่บอกค่ะวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่มีพัฒนาการทางเพศนะคะสูงมากเลย